ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อนวโลหะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อทองแดงรมดำ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ด้านในก็เนื้อทองแดงรมดำ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้คงไม่ต้องบอกนะครับว่าที่ไหนนะครับ บรรยากาศแบบนี้นักท่องเที่ยว แต่งชุดไทยมาถ่ายรูปก็มีที่เดียวนะครับ ที่วัดอรุณนะครับ เป็นที่นิยมชื่นชอบของนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมวัตถุมงคล ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพญายักษ์วัดแจ้งนะครับ แล้วก็จัดสร้างรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ พิธีพุทธาภิเษกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่าวัตถุมงคล ยังมีให้เช่าบูชารุ่นไหนบ้างนะครับ นี่เพื่อนๆดูนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นขวัญใจของนักท่องเที่ยวเลยทีเดียวนะครับสำหรับวัดอรุณ นี่ถือว่าน้อยนะเพื่อนๆ เพราะว่าปกติแล้วจะเยอะกว่านี้ ตอนนี้เป็นพูดง่ายๆ ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวอะ แต่ก็ยังมีอยู่ แต่ก็น้อยลง ปกติช่วงฤดูท่องเที่ยวนะ ตรงนี้แทบจะไม่มีที่เดินเลย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุมงคลกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆวัดนะครับ สำหรับใครที่คิดถึงวัดอรุณ เก็บภาพบรรยากาศล่าสุดมาให้ได้รับชมนะครับ นี่นะครับสำหรับใครที่จะมาเช่าบูชานะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ของวัดอรุณก็ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเหรียญพญายักษ์วัดแจ้งรุ่นมหาบารมีนะครับ ตรงนี้เลยนี่มีขนาดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน วันนั้นผมก็ได้มาพุทธาภิเษกอยู่นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูเหลือรุ่นไหนบ้างนะครับ นี่ครับเนื้อทองคำนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อนวโลหะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนื้อทองแดงรมดำ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ด้านในก็เนื้อทองแดงรมดำ สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็มีเนื้อนวโลหะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เนื้อเงิน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มีเนื้อทองคำนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แบบบูชานะครับ ตั้งบูชา ขนาดหน้าตักห้านิ้วนะครับ นี่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มีขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ขนาดเก้านิ้วนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มีแบบเหรียญนะครับ อันนี้เป็น รุ่นกรุงธนบุรีนะครับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ นี่เป็นชุดนะครับ หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วก็มีล็อกเก็ตนะครับ ล็อกเก็ต นี่ก็หนึ่งหมื่นนะครับ ส่วนเหรียญ เป็นเนื้อผงนี่ห้าร้อยนะครับ เป็นเหรียญก็มีสี่ร้อยมี นี่พันสองนะครับ ส่วน เหรียญเนื้อเงินนี่สองพันนะครับ ถ้าเป็นเนื้อธรรมดานี่ก็สี่ร้อยนะครับ ก็มีหกร้อยนะครับ นี่ครับ ตัวอย่างเหรียญนะครับ ลงยานะก็สี่ร้อยนะครับ แล้วก็มีสามร้อยห้าสิบรุ่นเล็กนะครับเหรียญเล็กนี่ ร้อยห้าสิบก็มีนะครับ นี่ เงิน เนื้อเงินนี่พันห้านะครับนี่เหรียญนี้สองร้อยนะครับ ลมดำนี่ก็สามร้อย โอ้สวยมากนะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับเหรียญสวยๆของสมเด็จ พระเจ้าตากสินนะครับ ที่วัดอรุณนี่ ถือว่าราคาไม่สูงมากนะครับ ส่วนเหรียญพญายักษ์นะครับ ก็ยังมีให้เช่าบูชาอยู่นะครับมีสามร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ นี่ อย่างนี้ก็สองร้อยห้าสิบนะครับมีพันห้าก็มีครับเนื้อเงิน แล้วก็มีสามร้อยนะครับเป็นองค์ พญายักษ์นะครับนี่สี่ร้อย นี่เนื้อเงินก็มีสองพัน พันสามก็มีนะครับ เป็นเนื้อผงก็เจ็ดร้อย หนึ่งร้อยก็มีครับมีหลายแบบนะครับนี่พญายักษ์นะ พญายักษ์นี่สามพันห้านะครับ แล้วก็มี พระเจ้าตากนะครับนี่พระเจ้าตาก รุ่นนี้นะครับนี่หนึ่งพันนะครับหนึ่งพัน แล้วก็มีห้าร้อยมีสองร้อยมีห้าร้อยนะครับ โอ้นี่สวยนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับสองพันห้านี่ นี่สองพันนะ
ฝากเขาเคาะประตูด้วยหนู หนูนั่งอยู่ในห้องห้องกินข้าว แล้วหนูก็เลยจะตามไป
พระพุทธนรมิตนะครับก็สองพันห้านะครับ ตรงนี้ อ๋อนี่สองหมื่นห้านะครับสองหมื่นห้านี่สองหมื่นห้า นี้หมื่นห้า นี่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ พญายักษ์วัดแจ้ง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับนี่
ตามเดินมาถึงช้า
โอ้สวยนะครับนี่พระเจ้าตากนี่รุ่นรุ่นใหม่ล่าสุด นี่รุ่นใหม่ล่าสุด ถ้ารุ่นนั้นจะเป็นรุ่นเก่ากว่านะครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นที่จัดสร้างเพื่อจัดหารายได้บูรณะกำแพงโบราณรอบวัดอรุณนะครับ ก็มี ขนาดหน้าตักเก้านิ้วนะครับบูชา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ขนาดเจ็ดนิ้วก็ บูชา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับจำนวนสร้างไม่เยอะนะครับ เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับนี่ก็มี ขนาดหน้าตักห้านิ้วจัดสร้างก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์บริจาค ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีองค์เล็กๆด้วยนะครับนี่องค์เล็กๆที่เมื่อกี้ผมพาชมนี่ เป็นทองคำ เป็นทองนี้ก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เนื้อเงินก็ จำนวนสร้างก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ บูชาก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็มีเนื้อโลหะ ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนื้อทองแดงรมดำก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็มี ขนาดเล็กลงมาหน่อยนะครับก็ ทองคำนี่ก็หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็มีเนื้อเงินนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็เนื้อโลหะ เนื้อนวะโลหะนะครับก็สี่ สี่เก้าเก้านะครับนี่ เนื้อทองแดงรมดำก็ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ เป็นวัตถุมงคล พระเจ้าตากสินนะครับ แล้วก็ รูปหล่อ พญายักษ์ก็มีให้เช่าบูชานะครับ หลังจากชมวัตถุมงคลแล้วนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศล่าสุด ที่วัดอรุณนะครับ ก็ยังถือว่า วัดอรุณเป็นขวัญใจนักท่องเที่ยวอยู่นะครับนักท่องเที่ยวเยอะ ขนาด ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวอย่างที่ผมบอกนะครับ ถือว่าหน้านี้ไม่ใช่ฤดูท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ อากาศร้อนมากนะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็สู้ไม่ถอย โอ้เข้ามาในนี้ก็มีวัตถุมงคล รุ่นมหาบารมีนะครับแล้วก็พญายักษ์วัดแจ้งนะครับ แต่ตรงนี้เขาคงจะ ใส่ตู้กระจกไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะครับนี่ มีเนื้อเงินลงยาด้วยนะ แต่รุ่นนี้ก็ยังมีให้เช่าอยู่นะ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดอรุณให้งดงาม
이런 이런 거 기념품 하면 사겠다. 추억이죠. 운명의 이 길을 알아볼 거야.
สมัยกรุงธนบุรีสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ในนี้เขาก็จัดแสดงให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมกันนะครับ ในนี้ห้องแอร์เย็นเลยนะครับนี่ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ